อะไรมือสองสนใจทักแชทผมได้นะครับผม ของฟีโน่ นี่แฮนฟีโน่ ใช้งานได้ปกติ เอาไป ใส่ได้เลย นะครับ ปั๊มก็ใช้ได้ อะไรก็ใช้ได้ปกติ ราคาคุยกันในแชทนะครับ อันนี้ไฟตาเกแยก ใช้งานได้ปกติ เอาไปใส่ได้เลย
บางมันเฮียบางมันร้ายอ่ะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอยังทนอยู่ทำไมอ่ะบางทำให้เธอเสียใจอ่ะ